มือใหม่เริ่มไลฟ์จะทำอย่างไรให้ช่องของเรามีค่าและมีฟีดที่นำช่องได้ 1. เนื้อหาคอนเทนต์ของเราเนี่ยต้องแปลกใหม่หรือมีประโยชน์และทำให้ผู้คนได้เปลี่ยนแปลงหรือนำไปใช้ให้เขาได้ปรับปรุงหรือได้อะไรจากการที่เข้ามาติดตามดูไลฟ์เรา อันที่ 2 เรามีส่วนร่วมการมีส่วนร่วมกับชุมชน TikTok ไม่ว่าเพื่อนไปไลฟ์เพื่อนไป ไลฟ์หรือคลิปต่างๆเนี่ยเราไปมีส่วนร่วมไปทำปฏิกิริยาอย่างเช่น ไปมีคอมเมนต์ไปเคาะใจหรือไปส่งมอบของขวัญและแชร์ไลฟ์เพื่อนๆบ้างหรือยัง ถ้ายังรีบไปทำด่วนนั่นแหละ คือคะแนนและการส่งค่าส่งการมองเห็นส่งฟีดให้เรา นอกจากนี้แล้วเราทำให้ตัวเรา perfect พร้อมที่จะไลฟ์ได้เต็มที่หรือยัง 1. การสร้างตัวตนสร้างความมั่นใจ การทำภาพทำคลิปไลฟ์ต่างๆของเราเนี่ยมันพร้อมน่าดูน่ามองน่าติดตามหรือยัง ไม่ใช่ไลฟ์มืดๆหน้าตาบูดๆเบี้ยวๆการพูดการคุยเนี่ยสร้างความมั่นใจให้คนเข้ามาดูและคนมองเห็นแค่ไหน การ ทำปฏิสัมพันธ์การมี engagement การทักทายหรือการกล่าวต้อนรับเหล่านี้จากตัวเราตัวผู้ไลฟ์ทั้งนั้น นั่นแหละเราทำได้ complete หรือเรียบร้อยดีหรือยังทำอย่างมืออาชีพหรือยัง เมื่อเราทำในข้อที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ข้อที่ 4 เรารู้กลไกการเล่น TikTok อย่างง่าย เรารู้กลไกการมี กฎของชุมชนเนี่ยแล้วรักษากฎของชุมชนได้ดีพอหรือยังกฎกติกาของการออกมาไลฟ์ต่างๆเนี่ยเราเคยศึกษาหรือยัง อย่างเช่น ห้ามทำสิ่งผิดกฎหมายในการไลฟ์ถ้าสนใจติดตามอีกคลิปต่อไปในเรื่องของการไลฟ์ขอบคุณสำหรับคลิปนี้